ออกจากชีวิตในกะลาทำสิ่งที่ท้าทาย ได้เรียนได้ลองได้รู้นอกกล่อง เรียนรู้จากของจริงทำจริงจนช่ำชอกคันลองศิลป์เด่นเป็นงานชาญวิชา อยากออกจากชีวิตที่เหมือนอยู่ในกล่อง ร่ำเรียนไม่ใช่เพียงเพื่อท่องจำ
เตรียมกะทิแป้งข้าวเจ้า ค่อยค่อยหยอดเอ้า รออีกไม่นาน เจ้ากะทิเริ่มร้อน ช้อนมาเตรียมเอาไว้ เร็วอย่าให้มันใส่จานเอ้า ตักขนมครกใส่จานเอ้า ตักขนมครกใส่จาน ร้อนจ้า โอเคครับ เอาแล้วนะครับ
ใช่ไหมคะว่าวันนี้เรากำลังจะมาทำอะไร ใช่ค่ะ ขนมครกนี่ก็เป็นอาหารใช่ไหมแล้วก่อนที่เราจะทำอาหารนะ ถ้าผงเราร่วงลงไปในขนมจะเกิดอะไรขึ้น
อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใส่แป้งนะคะที่เราจะย้าย
หนูตักนี่นะลูกตักชั่งนะลูกเราจะใส่มันม่วงขีดนึง หนูตักใส่นี่เลยแล้วไปชั่ง ตักเต็มๆเลยลูก
มันม่วงนี่เราใส่เพื่อสุขภาพใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะ มันจะได้กลิ่นหอมของมันนะคะ เอาตักเยอะออกถ้าเลยหนูตักออกนะลูก
ใช้ตะ
พอยังลูกตรงยังลูก
ได้โอเค
โอเคได้แล้วลูก
ประมาณนี้
อ่ะหนูไปเทตรงแป้งสีขาวเลยลูก ค่ะเดี๋ยวก่อนนะลูกนะเดี๋ยวแป๊บ
วันนี้เราทำสองถังสีอะไรบ้างนะ
เก่ง
Green purple green purple
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะลูกเราจะใส่ อะไรนะ น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลเราใส่ในแป้ง
ถ้วยของแม่
นะคะ ถ้วยของแม่ครัว
เราใส่
ใช่ค่ะ
เคนชูการ์ประมาณ 2 ขีด
จะใส่
นะลูกนะแล้วเดี๋ยวให้ตัวโตๆหยอดแป้งดีกว่าแล้วตัวน้อยๆช่วย
ค่ะ ค่ะ หยอดแป้งก่อนนะคะเราจะหยอดรอบวงนอกก่อน
นิดๆเห็นไหมเราก็หยอดกะทิลงไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้เต็มเบ้าเลยทีนี้หยอดให้เต็มเบ้า
อ้าวหยอดหยอดหยอด
เทคนิคคือตอนหยอดแป้งหนูต้องอย่าหยอดเต็มนะลูกเหลือที่ไป
หยอด
พุทระวังอย่าโดนเตานะลูกนะ กะทิมาหยอดสีเขียวด้วยลูกกะทิมาหยอดสีเขียวเดี๋ยวแป้งจะสุก
ให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะตักใส่จานแล้วเอาไปตั้งให้คณะครู ให้เด็กๆบรรยายให้ฟังสรุป นะคะ ได้ยินไหมเอ่ย โหใจจดจ่ออยู่
ให้หนูชิมก่อนค่ะ
เด็กๆคะเดี๋ยวเราจะตักไปตั้งที่โต๊ะนะแล้ว บอกขั้นตอนในการทำงานนะคะ ใครเข้าใจแล้วยกมือขึ้น แล้วที่เหลือนั่นนะคะส่วนแป้งที่เหลือ ก็เป็นผ้าตรง
ร้องเฉพาะร้องท่อนที่ร้องได้
เอามือเท้าเอว
นะ ตัว
พร้อม
ออกมาไกลโต๊ะหน่อยจะได้ทำท่าได้สวยๆตัว
พร้อมเริ่มได้ ทำท่าค่ะทำท่า ทำเยอะๆหน่อย
เตรียมกะทิแป้งข้าวเจ้า ตั้งเตา ไฟให้ร้อน เท กะทิลงไป
ตั้งใจ ค่อยๆหยอดอ้าวหยอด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 
ร้อนอีกไม่นาน
เจ้า
ไม่หล่นไม่หล่น เจ้ากะทิเริ่มร้อน ช้อนมาเตรียมเอาไว้ เอ้าเร็วอย่าให้มันไหม้ ตั้งใจ แคะขนมครกทุกคน
อ้าวแคะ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 
ตักขนมครกใส่จานอ้าวเต้น
โม้แป้งตอนนี้เราโม้แป้งนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขามีแป้งสำเร็จรูปสมัยก่อนเราก็จะโม้แป้งอย่างนี้นะคะ
เตรียมกะทิแป้งข้าวเจ้า ตั้งเตาเตรียมไฟให้ร้อน เทกะทิลงไป ตั้งใจ ค่อยๆหยอดทุกคน เอ้า รออีกไม่นาน เจ้ากะทิเริ่มร้อน ช้อนมาเตรียมเอาไว้ เร็วจะให้มันไหม้ ตั้งใจแกะขนมครกเอา แกะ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  ตักขนมครกใส่จานเอาแกะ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  ตักขนมครกใส่จานเอาแกะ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  ตักขนมครกใส่จาน
ค่ะ ค่ะน้อมกราบนมัสการท่านสมณะค่ะ เจริญธรรมคณะครูญาติผู้ใหญ่แล้วก็พี่ๆสมาชิกค่ะทุกคนค่ะ ค่ะ วันนี้พวกหนูนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 ก็จะมาบูรณาการการทำขนมครกแสนอร่อยกันค่ะ
ครับเข้าสู่การบูรณาการการ ทำขนมครกแสนอร่อย สถานที่ห้านมังที่อาคารบวร มีแม่ฐานคือแม่ปู โครงงานขนมครกแสนอร่อย ชั้น จัดทำขึ้นเพื่อให้นักเรียนชั้นประถมสมุนพระรามเรียนรู้การทำขนมครกซึ่งเป็นขนมไทยโบราณชนิดหนึ่งทำจากแป้งน้ำตาลและกะทิ แล้วเทลงบนเตาหลุม สุกแล้วแคะออก มักวางประกบกันซึ่งจะนำมา ต่อยอดความคิดผ่านการเรียนการสอนที่เป็นระดับชั้นขั้นตอน จากการลงมือปฏิบัติจริงได้เห็นได้จับได้ชิม
ค่ะ ต่อไปเป็นวัตถุประสงค์ ขนมครกแสนอร่อย 1. รู้จักส่วนผสมและอุปกรณ์ในการทำขนมครก 2. รู้จักการ ทำงานเป็นขั้นตอน 3. เพื่อฝึกทักษะการสังเกตสิ่งต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงในขณะทำขนมครก 4. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการมีส่วนร่วมและลงมือปฏิบัติจริงค่ะ
ค่ะ
อุปกรณ์ 1. เตาขนมครก 2. แป้งข้าวเจ้า 1 กิโลกรัม 3. น้ำกะทิ 2.5 กิโลกรัม 4. ฝาปิด 5. แป้งสาลี 400 กรัม 6. แป้งทอดกรอบ 4 ขีด 7. น้ำตาลปึก 200 กรัม 8. น้ำตาลทราย 2 ขีด 9. เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ 10. น้ำมันพืช 100 กรัม 11. แก๊ส 12. น้ำเปล่าหรือน้ำใบเตยประมาณ 400 13. แป้งมันหวาน
ค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำงานนะคะ 1. ฟังอาจารย์ดั่งชัยแนะนำเรื่องบูรณาการ 2. กิจกรรมสนทนาการจับคู่ขนมครก 3. เรียนวิชาสุขศึกษากับแม่ปา เล่าเรียนล้างมือขั้นตอน 4. เข้าสู่วิชาภาษาไทย โดยครูรุพีขวัญ และร้องเพลงขนมครก 5. เข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์ โดยป้าตุ๋มเล่าเรียนเรื่อง <laughs> ขีดกิโลกรัมกรัม วิชาภาษาอังกฤษโดย พี่อะไรอะตัวพี่อะไร พี่ยุ้ยเรียนคำศัพท์ส่วนประกอบของขนมครก ลงมือทำจริง ผู้พาทำแม่ปูและทำใบงาน แนะนำวัสดุที่ทำขนมครกเสนอแสนอร่อย แป้งชนิดต่างๆ กะทิ เกลือป่น น้ำใบเตย ต้นหอม น้ำตาล ขั้นตอนการผสมแป้ง 1. นำกะทิที่เตรียมไว้เทลงไปในภาชนะ 2. เทแป้งใส่น้ำตาล เกลือ และน้ำใบเตย 3. นำถาดขนมครกตั้งไฟให้ร้อน ชุบน้ำมันพอหมาด 4. หยอดแป้งที่ผสมไว้แล้ว 5. ปิดฝาหม้อพอสุกได้ที่แคะขนมมารับประทาน
ค่ะ ต่อไปเป็นหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เงื่อนไขสำคัญคือคุณธรรมและความรู้ หลักคิดเศรษฐกิจพอเพียง มีเหตุผล ความพอประมาณ ภูมิคุ้มกัน ในตัวที่ดี นำไปสู่สมดุลสี่มิติ เศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรมความยั่งยืน พึ่งพาตัวเองได้ และเป็นผู้ที่คนอื่นพึ่งพาได้ ค่ะ หลักคิดเศรษฐกิจพอเพียง มีเหตุผล พอประมาณ ภูมิคุ้มกันอยู่อันเดียวกันเลยอะในตัวที่ดีนำไปสู่สมดุลสี่มิติ เศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรมยั่งยืน พึ่งพาตัวเองได้ค่ะ
เด็กๆมีขนมครกไหมไหมคะ มีไหมไหมคะ มีเยอะไหมคะไหมเยอะไหมคะ เกิดจากอะไรคะ ทำไมถึงไหม
ค่ะ ก็ที่ไม่ก็คือเราใส่แป้งก่อนใช่ไหมคะ แล้วคนที่เขาเทกะทิอะค่ะ เขาอาจจะเทไม่ทันไม่ตามเราใช่ไหมคะ ทีนี้ทำให้แป้งมันสุกก่อน แล้วทีนี้มันก็ใส่กะทิลงไปปุ๊บ มันก็เป็นเนื้อเดียวกันนะคะทำให้เป็นเนื้อเดียวกัน มันก็เลยจะไหม้เพราะว่าแป้งสุกแล้วแต่กะทิยังไม่สุกค่ะ
แล้วแก้ปัญหายังไงคะเวลาไหม้
แล้วก็ กินค่ะ
<laughs> กินกันเลยค่ะโอ้ไม่ให้เสียเลยเนาะแล้วมีแบบไม่สุกไหมคะ
มีค่ะกะทิมันไม่สุกค่ะ
โอ้
เพราะว่าแป้งมันสุกตั้งนานแล้วค่ะ แต่กะทิมันยังไม่สุก
แล้วคราวนี้ขนมครกที่ทำไปใน1 กิโลเนี่ย คิดว่ามันสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ประมาณ80% ค่ะ
โอ้จำนวนสมาชิกทั้งหมดที่ทำกี่คนคะ
25 คนค่ะ16 คนค่ะ
อ๋อแล้วมีการได้รับบาดเจ็บไหมคะเวลาแค่ขนมครกร้อน
ไม่ค่ะ
พอง อ๋อโอเคถือว่าเก่งมากเลยนะคะใครกินขนมครก มากที่สุดคะ เฉลี่ยได้กินคนละกี่คู่ <laughs> กินแล้วกินเก็บฝากี่คู่
ผู้การได้เขาบอกว่าผู้การได้กินมากที่สุดค่ะ
อิ่มเลยไหม โอ้อิ่มเลยไหมคะกินข้าวเย็นกันหรือเปล่านี่กินข้าวกันหรือเปล่านี่กินแต่ขนมครกอิ่มโอ้
ยังไม่ได้กิน ค่ะ
ยโอกาสหน้าคิดว่า จะทำเองแบบเก่งเลยไหมคะอยากทำอีกไหมคะ
อยากค่ะ
ใครอยากเป็นแม่ค้าขนมครกบ้าง ใครอนาคตอยากเป็นแม่ค้าทำขนมครกบ้างไม่มีใครคิดเลยนะคะเอาละค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอโทษค่ะอาจารย์ ก็อยากจะถามเด็กๆนะว่า ได้ทำไปแล้วเนี่ย หนูรู้สึกยังไงบ้างนะคะ
ก็รู้สึกสนุกค่ะ ได้ทำจริงได้กินจริงๆค่ะ ก็หมายเราอาจจะทำแค่ คนละจานนะคะ ก็ประมาณ 12 12 ประมาณ 7 คู่อะไรแบบนั้นนะคะ แต่เรากินก็เกือบ 20 กว่าคู่ค่ะ เพราะว่าแป้งมันทำ1 กิโลใช่ไหมคะ มันเยอะค่ะ แล้วก็พยายามทำแป้งให้หมด เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ขายค่ะ แล้วก็ช่วยกันกินค่ะ
เอาแล้วไม่แจกคนอื่นบ้างเหรอลูก ได้แจกไหมคะ
แจกอยู่ค่ะ
ได้แจกด้วย แล้วถ้าหนูจะขายเนี่ยหนูคิดว่าจะขายได้สักกี่บาท วันนี้นะคะวันนี้ที่หนูทำ
เอาดูหนูคิดนะคะหนูว่าน่าจะได้ประมาณ500 บาทค่ะ
อ๋อค่ะ โอเคกำไรสักเท่าไหร่ลูก500เนี่ยได้กำไรสักเท่าไหร่ ต้นทุนเขาคิดมาหรือเปล่าลูกเท่าไหร่ ต้นทุนเมื่อเช้าคิดไว้เท่าไหร่ลูก
หนูยังไม่ได้ทำค่ะ
<laughs> เอาเด็กๆใครทำแล้วบ้างลูก เอาเขาบอกว่าภูมิพุทธทำอาบอกว่าภูมิพุทธทำแล้วภูมิพุทธได้กี่บาทลูกต้นทุน
มึง
อ๋อโอเคค่ะ
300ค่ะ
ประมาณ300นะคะได้กำไรเท่าไหร่ลูก
300
เอ้าขายได้ 500ได้กำไร
ได้ 200ค่ะ
ได้กำไร200นะคะ โอเค อยากจะถาม เด็กๆว่าเด็กผู้ชายนะ ชื่ออะไรเนาะ ข้างๆภูมิพุทธชื่ออะไร น้องติวน้องติวน้องติวรู้สึกยังไงบ้างลูกสำหรับวันนี้ขอถามน้องติวหน่อยลูก
ป้าแมวถ้าสนใจอยากฟังความรู้สึกคนไหนระบุชื่อได้เลยนะครับน้องติววันนี้น้องติวติวรู้สึกยังไงครับที่ไปทำขนมครก
ค่ะน้องติวครับ
จับถือมาเอง
หนูรู้สึกยังไงตอนที่ได้ไปทำขนมครกอะค่ะ สนุกไหมครับ
สนุกครับ
อร่อยไหมครับ <laughs> อร่อยไหมครับฝีมือตัวเอง
อร่อยครับ
โอ้ อร่อยด้วยนะครับ น้องติวหยอดไปกี่คู่ลูก หนูหยอดไปกี่คู่จ้ะ เอากินไปกี่คู่ลูก ไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้หรือว่านับไม่ถ้วนลูก โอเคครับ สนุกมากไหมครับวันนี้ สนุกไหมครับ สนุกนะครับ ขอบคุณมากครับจ้ะเอาค่ะ
ค่ะขอโอกาสนะคะ พอดีในช่วงแรกนะคะ มีการขัดข้องทางเทคนิคนะคะ ก็ทีนี้เนี่ยเห็นความตั้งใจของเด็กๆนะคะ ตั้งแต่ที่ทำมาตั้งแต่เช้านะคะแล้วมาช่วงบ่ายเด็กเขาก็ช่วยกันทำเพื่อจะนำเสนอทีนี้เนี่ยมันก็เสียดายเนาะถ้าเกิดไม่ได้ดูผลงานเด็กๆที่เขาทำเสนอเพราะว่ามีทั้ง PowerPoint แล้วก็คลิปต่างๆ ที่เขาทำมา ก็อยากเห็นบรรยากาศที่เด็กๆทำงานนะคะ ตอนนี้เนี่ยพี่เติร์ดพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เติร์ดจะเปิดให้ดูนะคะ ว่าคลิปเป็นยังไงขอย้อนกลับไปดูเป็นบรรยากาศในการทำงานในการเรียนรู้ของเด็กๆด้วยนะคะ แล้วก็มีPowerPoint ที่พร้อมนำเสนอค่ะ เดี๋ยวรอพี่เติร์ดแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไปเลยค่ะมาแล้วนะคะ ตบมือให้เป็นกำลังใจเด็กๆหน่อยค่ะ
มี10 ขีด 10 ขีดมี นะคะ อันนี้ก็อันนี้ค่ะ
3 กล่องนะคะกล่อง
แป้งกรอบก็ใส่เท่ากันใช่ไหมคะ แป้งมันของเรามีไฟเบอร์สูง
<laughs>
ก็ขอขอบคุณนะคะ อาจารย์หนังชัยแล้วก็ท่านสมณะมือมั่นท่านสิกขมาศกล้าข้ามฝันนะคะ ที่ให้พวกหนูนักเรียนสมุนพระรามได้ไปบูรณาการเป็นครั้งที่สองนะคะ ก็ขอบคุณคณะครูนะคะ ที่สนับสนุนให้พวกหนูทำกิจกรรมบูรณาการแบบนี้ค่ะ ก็การทำกิจกรรมบูรณาการเนี่ยพวกหนูก็เต็มที่ที่สุดนะคะ กว่าเรียนในห้องเรียนนะคะ ก็ขอขอบคุณครูมากๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะเรา
บ้านหลังเก่าที่เราเคยอยู่ เปิดประตู รอคอยทุกเวลา เมื่อเธอหนักเหนื่อยใจ เมื่อใดมีน้ำตา ก็พร้อมให้เธอกลับมาพักพิง บ้านหลังเดิมที่เธอเคยอยู่ มีประตู เป็นดวงจันทร์ มีหน้าต่างเป็นดวงดาวที่เปิดรอเธอทุกวันและมีฉัน อยู่ที่เดิม